วันนี้ 14 ตุลา 2568 ย้อนหลังไปเมื่อ 52 ปีที่แล้ว 14 ตุลา 2516 เหล่าวีรชนผู้กล้าได้ออกมาต่อสู้กับเผด็จการเรียกร้องรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยขอสดุดีวีรชนผู้แท่วถางสร้างประชาธิปไตยไว้ณรัฐสภาแห่งนี้ อนิจจา มาถึงวันนี้เรายังยืนอยู่ที่เดิม เรายังต้องต่อสู้เรียกร้องให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนเป็นผู้ร่างไม่ใช่ฉบับที่นิติบริกรยัดเยียดให้เราใช้มาอย่างขมขื่น ทั้งหมกเม็ดซ่อนเงื่อนวางหมากกลเพื่อปล้นอำนาจอธิปไตยไปจากประชาชนหากดวงวิญญาณของวีรชน 14 ตุลายังวนเวียนอยู่กับประชาธิปไตยของไทยขอได้โปรดปัดเป่าเหล่ามารร้ายทายาทอสูรซากเดนเผด็จการให้พ้นจากการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนี้ด้วยเถิด ท่านประธานที่เคารพคะวันนี้เรามีร่างรัฐธรรมนูญเข้าสู่การพิจารณา3ฉบับหากเรายึดมั่นในหลักการอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนเราก็ต้องให้สิทธิ์ในการกำหนดกติกาบ้านเมืองแก่พวกเขาดิฉันเห็นว่ามีเพียง2ร่างที่เข้าหลักการนี้คือร่างของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนซึ่งเปิดให้มีการเลือกสสรจากประชาชนและให้รัฐสภาทำหน้าที่เป็นผู้คัดกรองในขั้นตอนสุดท้ายแม้ดิฉันจะมีเจตจำนงที่จะให้การคัดเลือกสสรมาจากประชาชนโดยตรงไม่ต้องอ้อมกลับมาที่รัฐสภาแต่ก็ไม่มีร่างของพรรคไหนที่กล้าหาญจะยกร่างเช่นนี้ จึงถือว่าร่างของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนยึดโยงกับประชาชนเท่าที่จะเป็นไปได้ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่สำหรับร่างของพรรคภูมิใจไทยที่เปิดให้ประชาชนสมัครมาเป็นสสรแล้วให้สมาชิกรัฐสภาเป็นผู้เลือกทั้งหมดนั้นดิฉันคิดว่าเป็นร่างที่ประเมินประชาชนต่ำมาก ไม่เปิดให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมใดๆทุกอย่างกำหนดด้วยเกมในรัฐสภาซึ่งก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าสวที่กำลังพัวพันในคดีหัวอ้างยี่ฟอกเงินมีมากกว่า1 ใน 3ของวุฒิสภาเมื่อรวมกับสสพรรครัฐบาลก็จะกลายเป็นเสียงข้างมากที่จะกำหนดตัวสสรได้เกือบทั้งหมดเช่นนี้แล้วเราจะได้สสรสีน้ำเงินรัฐธรรมนูญฉบับสีน้ำเงินหรือไม่